สวัสดีครับ พี่น้องแฟนเพจโภชนาการบำบัดทุกทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ผมได้นำเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับน้ำมันปลา มาบอกเล่าถึงสรรพคุณอันสุดยอดของเขาว่ามันสุดยอดอย่างไรบ้างครับ ในน้ำมันปลา มีกรดไขมันจำเป็นที่ไม่อิ่มตัว กลุ่มโอเมก้าสามประกอบไปด้วย กรดไขมันหลักๆสองตัวคือ ดี เอช เอ และ อี พี เอ น้ำมันปลาคือสิ่งล้ำค่าจากท้องทะเลลึก บำรุงประสาท บำรุงสมอง ช่วยเพิ่มความจำ ลดอาการอักเสบ ปวดบวมของโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ ลดการปวดข้อ ปวดเข่า ข้ออักเสบ เข่าอักเสบ ข้อแห้ง ลดระดับคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจวายเฉียบพลัน ลดความเสี่ยงจากการเกิดเส้นเลือดในสมองแตก ป้องกันโรคหลอดเลือดแดงแข็งตัว ลดความเสี่ยงต่อการเกิดลิ่มเลือดในกระแสเลือด ลดความเสี่ยงของโรคร้ายที่เต้านม บรรเทาอาการคันและแห้งของโรคสะเก็ดเงิน บำรุงสุขภาพผิว เส้นผม สายตา และเล็บ เมื่อท่านทราบแล้วครับว่า น้ำมันปลามันมีดีและสุดยอดขนาดนี้ ท่านต้องรีบไปหามารับประทานได้แล้วครับ หรือตามบริษัทต่างๆเขาก็มีการสกัดเป็นแคปซูล ไว้จำหน่ายเป็นรูปแบบอาหารเสริมก็มีเยอะแยะมากมาย ท่านต้องรีบไปหามารับประทานได้แล้วครับ หรือจะติดต่อ inbox มาสอบถามกับกับผมอาจารย์สังคมผลชม ได้โดยตรงที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม เจ็ด หก หก สี่ สาม เจ็ด ได้ตลอดเวลา สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงแค่เท่านี้ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ